อันนี้เอาเป็ดเข้าทุ่งนะครับ เข้าเล้าแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เป็นขบวนเลยนะครับ อันนี้ไล่เป็ดนะครับ เข้าเล้าแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับ นี่บรรยากาศประมาณนี้ เป็ดไล่ทุ่งนะครับ ตัวนี้ อายุ 3 เดือนนะครับ เป็ดไล่ทุ่งอายุ 3 เดือนแล้วนะครับ ใช้คนเลี้ยงประมาณ 3 คนนะครับ 3 ถึง 4 คนนะประมาณนี้ เยอะมากนะครับ อันนี้เยอะมาก